โอ้คือได้ย้อนสู
สวัสดีครับ FC พ่อน้องอาร์ทชาแนลครับพ่อน้องอาร์ตพาหาเงินครับ มื้อนี้ที่พ่อน้องอาร์ตได้เกริ่นไว้ครับว่าสิมาให้การซอยเหลือหรือว่ามาซอยเหลือ คนบ้านเดียวกันพี่น้องกันนะครับ เราเป็นผู้พิการนะครับเราเป็นโรคอีหยังก่อนยาย เราเป็นอีหยังก่อน
เส้นเลือดในสมองตีบ
ปวด ความดัน
เป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะครับเราซอยเหลือเจ้าของบ่ได้นะครับ มื้อนี้นะครับพ่อน้องอาร์ตนะครับแต่ก็ ขายของดีช่วงบุญข้าวสากนะครับก็ได้ซื้อไข่มาแล้วก็เป็นแนวกินเป็นเสื้อผ้านะครับ
หัวนั่นล่ะ
นี่ครับมามอบให้นะบาน นะครับมอบให้เออนี่นะครับมอบให้แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ นี่ครับปลากระป๋อง นี่ปลากระป๋องเด้อ แล้วก็ มีเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าพี่น้องบ้านเปื่อยเด้อครับโดยเฉพาะขอบคุณ คุณแม่บุญชูคำปทุมนาลีนาจิตร้านค้าบ้านเปื่อยนะครับแล้วก็คุณแม่สมัยปัทมา แม่หยือแล้วก็ผู้ใดอีกก็ละ เที่ยวมาให้ แม่สำผู้หนึ่งหลายคนอยู่นะครับแม่ทองพานมูลวิชานะครับที่เพิ่นได้เอาเสื้อผ้าเป็นกางเกงเป็นนี่ยังนะครับ ฝากมาให้นะครับร่วมบุญกับพ่อน้องอาร์ตนะครับมื้อนี้ได้มามอบให้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับเบื้องเอารถพี่น้องเนี่ยเป็นแล้วก็เป็นญาติเฮี้ยนติดกันกับพ่อน้องอาร์ตแหละครับเป็นญาติทั้งแม่นี่แม่พ่อน้องอาร์ตเนาะ นี่พ่อน้องอาร์ต พี่น้องท่านใดนะครับอยากซอยเหลือเรานะครับเดี๋ยวพ่อน้องอาร์ตสิขึ้นเลขบัญชีไป ขึ้นเลขบัญชีของเราเลยนะของยายเลยเดี๋ยวผมสิขึ้นไว้ให้นะครับ ขึ้นไว้ให้อยู่ข้างล่างมีบ่
เงินอยู่ไส สมุดบัญชีอยู่ไส
เสื้อเนี่ย
เดี๋ยวพ่อน้องอาร์ตสิมอบเงินให้เราอีกนะครับเดี๋ยวสิมอบเงินให้เราอีก จำนวนหนึ่งนะครับซอยเหลือกันไปพี่น้องนะครับพี่น้องคนไทยหรือว่า FC พ่อน้องอาร์ตอยากเห็นอยากซอยเหลือเรานะครับนี่เราก็ยวงสี่ละไปมาบ่ได้มาบ่ได้ซอยเหลือเจ้าของบ่ได้นะครับ ยายเราก็เฒ่าแล้วอย่าเพิ่งไปหายายมาพี่ก่อน ยายมาพี่ก่อน เบิ่งเอารถเท้ายายน้ำเปิดเบิ่งเอารถครับพี่น้อง อยู่กับไผอายุได้ยักปีแล้ว อายุได้ยักปีแล้ว
อายุได้จักปีแล้วอายุนั่น
80สิเข้าเด้อ
โอ้80ที่เข่าแล้วนะครับพี่น้อง
อันนี้ใส่หอยทอง
อยู่กับผู้ใดตอนนี้อยู่กับผู้ใด
ฮะ
อยู่กับผู้ใด
อยู่น้ำกันจักคน
ยังแต่ว่าใหญ่บัวก็ไม่ใหญ่บุญ
เราบ่ได้ยินแล้วนะครับแต่ว่า
ตอนนี้แม่อยู่น้ำเฮียนกันนะมีจักคน
สาม
สามคน
สามคนเราบ่ได้ยินแล้วนะครับพี่น้อง เอาเป็นว่ามีบัตรได้เราได้บัตรสวัสดิการบ่ได้บัตรคนจนบ่
ได้บัตรคนจนบ่
ได้อยู่ไปเอามื้อนี้ได้เงิน 200 ไป 2,000
ได้อยู่อันนี้เดี๋ยวได้ คนพิการนี่ก็ได้ฝากรัฐบาลนำนะครับฝากท่านสสเขตนี่แหละท่านภควัฒน์ศรีสุรพลเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนหมู่ในเฟซกับผมอยู่ฝากท่านเบิ่งนำนะครับ
เอาอีแก้วก็หาแตะค่ารถ ลูกสาว
เบิ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐบาลนั่นล่ะเงินหมื่นก็สิได้อยู่เนาะ ผู้พิการได้อยู่ดอกแม่ได้ย้ายจอกก็สิได้อยู่นะครับพี่น้องปฏิว่าพ่อน้องอาร์ต กะซอยได้ตามกำลังเจ้าของนะครับซอยบ่ได้บ่หลาย
เห็นบ่นี่ เห็นบ่
ก็ยังดีก็บ่เฮ็ดอีหยังนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง มามอบเพื่อเป็นกำลังใจซอยเหลือกันไปคนไทยเนาะครับพี่น้อง นี่นะครับแล้วก็ซอยเหลือเจ้าของบ่ได้เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เว้าคือเว้าบ่ได้เลย
มีผาเทียนทำได้แล้วบ่
ยายแล้วกะเบิ่งเอาโลดพี่น้อง นี่แหละครับ ให้การซอยเหลือซอยเหลือกันไปเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC หลายอย่าลืมนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อน้องอาร์ตนั้นนะครับ นี่ครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อช่องพ่อน้องอาร์ตพาหาเงินด้วย Facebook นะครับ YouTube พ่อน้องอาร์ต Channel TikTok พ่อน้องอาร์ต Channel นะครับ
มันคืออาแต่ว่า
เดี๋ยวผมสิขึ้น
มันคือแม่ย่าแต่ลูกสาว
เพจหน้าประเทศเดี๋ยวผมสิลงในเลขบัญชีนะครับพี่น้องท่านใดอยากโอนเงินเข้าบัญชีเราโดยตรงเลยบ่ได้ผ่านบัญชีผู้ใดนะครับหรือว่าพี่น้องโอนเข้าแล้วส่งสลิปเข้าในเฟซบุ๊กผมนะครับเฟซที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่ที่กำลังลงอยู่นี่นะครับ แจ้งสลิปได้นะครับเดี๋ยวพ่อน้องอาเจียวลงให้ทุกช่องทางเลยนะครับว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับพี่น้อง นี่ครับเบื้องเอารวดครับสภาพชีวิตความเป็นอยู่เรา
อันนี้